เกิดวันจันทร์สีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว สีสุดท้ายสีส้มอุดมทรัพย์ คนเกิดวันจันทร์ชอบกระเป๋าสตางค์สีอะไรเอ่ย ชอบหมดทุกสีแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลค่ะ ด้านในจะมีให้ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์สายมูที่เน้นการเงิน โชคลาภณเมตตาประโยชน์ใช้สอยครบค่ะ ใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้ มีช่องใส่บัตรด้านละหกช่อง เยอะมากๆเลย มีช่องสำหรับใส่เอกสารด้านข้างด้วย ใครนะคะที่ไม่ชอบสายคล้อง สายคล้องถอดเก็บได้เลยนะคะ หางซิปมีตัวเลขทั้งหมด เก้า ตัวเป็นตัวเลขที่มีความหมายที่แตกต่างกันในเรื่องของเงิน โชคลาภและณเมตตา โลโก้อีกหนึ่งความเป็นมงคล สนใจรุ่นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นรุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ด้านในก็มีให้ครบเหมือนกระเป๋าสตางค์ใบยาว แตกต่างตรงรูปแบบ แล้วแต่ความชื่นชอบในการใช้งาน มีของแถมให้มีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินให้ด้วยค่ะ